ในช่วงมั่วๆไปพอได้กินครับผมนะฮะโอเคมาทุกคนลุยกัน ยอดขนุน หวาน ยอดขนุนอ่อน ข้างนอกเขาก็วงอยู่นะ ขนุนอ่อนกินได้ทุกคน หวาน เดี๋ยวจะกินไก่ สวัสดีครับทุกคนครับมาเจอกับป๋ากรอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับทุกคนอยู่ในช่วงมั่วไปพอได้กินครับผม EP 1ครับผมมั่วไปพอได้กินนะครับผมวันนี้ก็ทำเมนูมั่วๆเลยนะครับเพราะในครัวมันก็ไม่มีอะไรมีแต่หมูมีแต่หมูวันนี้ผมเหลือปลาอยู่ตัวจากคลิปที่แล้วทุกคนน้ำลายแตกเลยพูดไปรีบเหลือปลาอยู่ตัวผมอยากรู้ว่าถ้ามันมาแกงคั่วกับผักเหลียงเนี่ยมันจะเป็นยังไงช่วงนี้ผมกินผักเหลียงบ่อยมากเพราะว่าอีกหน่อยมันคงไม่ค่อยได้กินมันเพราะว่าไปอยู่โน่นแล้วมันไม่ค่อยมีขายทุกคนนะหากินยากครับผมนะผมก็เลยทดลองทำเมนูเนี่ยผมจะทดลองทำเมนูก็คือลองเอามาแกงดูทุกคนก็มั่วๆไปทุกคนผมก็ทำไปผมก็ไม่รู้หรอกมันอร่อยหรือเปล่านะแต่ผมก็อยากจะลองนะก็สรุปแล้วมันก็โอเคนะผมก็รู้สึกว่าชอบรสชาตินะฮะโอเคทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าครับมั่วๆไปในช่วงมั่วๆไปพอได้กินครับผมนะฮะโอเคมาทุกคนลุยกัน นี่ก็ ผัก พริกถั่วหมู หวาน ยอดขนุน หวาน ยอดขนุนอ่อน EP 1นะครับทุกคนมั่วๆไปพอได้กินครับผมนะฮะอีกหน่อยผมก็จะ หาอะไรทำที่มันแปลกๆมันไม่เหมือนชาวบ้านครับทุกคนมาทำกินนะฮะ คิดค้นเมนูใหม่ๆขึ้นมาทุกคน อะไรเขาไม่ทำเราทำ <laughs> อร่อย รอบนี้มีลูกด้วยเนี่ยลูกผักเหลียง อร่อยไหมเธอ
อร่อยมาก ไข่เบิ้ลสองจาน
เหรอ
ข้าวถูกปาก
ข้างนอกเขาก็วงอยู่นะ ผมทำเนี่ยเขาเป็นผัดถั่ว ผัดพริกหมู ถั่ว ชิมดิไม่ได้ชิมเลย ทุกคน วันนี้ถือว่า อาหารถูกปากอีกแล้วทุกคน หวานดีนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะคนใต้นะคลิปนี้ เป็นตัวอย่างได้เลยทุกคน หวานจริงลองทำดู บางทีผมไม่ได้ทำคลิปผมก็ทำกินนะทุกคนทำกินบางทีบางวันก็ไม่ได้ทำคลิปเนี้ยก็ทำกินอยากกิน กินให้เบื่อ อาหารถูกปากอีกแล้ว ทำได้หลายเมนูจริง ทำห่อหมกอร่อย ทำเมนูห่อหมก ใช้ได้เหรอ แกงน้ำหลงเหลงหน่อย ขนุนอ่อนกินได้ทุกคน หวาน เขาตัดต้นมันออก มันแตกหน่อขึ้นมา อร่อยจริง เดี๋ยวจะกินไก่ เยอะเกิน <laughs> ใส่ไม่ไหว นี่มีเบิ้ลแน่นอน เชื่อ ฮะ ทุกคน แซ่บอร่อย ผักหมดแล้ว
คนก็อยากรีบแต่อิ่มแล้ว
เยอะ ทุกคน อร่อย อร่อยแต่รู้สึกอิ่ม โอ้ย ไก่เต็มเลยไก่จะมาปีนไหม เดี๋ยวตักข้าวก่อนดีกว่า โอ้ <coughs> อย่างที่สองทุกคน มันอร่อยจริง อร่อยจริงนะทุกคนผมไม่ได้แกล้งนะ หอมปลาย่างหอมผัก หอมน้ำแกง ทุกอย่างลงตัว ผมอิ่มแล้วแหละทุกคน ผมยังอร่อย กินผักหมดเลย มีลูกมันด้วยนี่ ลูกมันอยู่สูงเอาไม่ถึงมาลูกก่อน ลูกมัน เนี่ย หมากาไก่อยู่ที่ไหนก็หากินได้ แต่พวกผักอย่างที่เนี่ยมีเหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องขยันหาเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีขายบ้างเงี้ย ใบผักเหลียงเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนมีขายบ้าง ถั่วมะเขืออะไรพวกหากินง่าย เนี่ยทุกคนเนี่ย ผมทำไอ้เนี่ย ได้ผมกินยันกลางคืนเลยเนี่ย กินยันดึกยันดื่นผมกินจนหมดอ่ะ เนี่ยดึกดึกดื่นดื่นก็ตื่นมากินบางทีช่วงเย็นๆไม่ดึกนะหรือว่าบางทีกลับมาจากทำงานอะไรเงี้ยดึกดื่นก็กินนะก็มีกินเหมือนกันนะทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็คอยติดตามกันไปครับว่าคลิปต่อไปผมจะมาทำเมนูอะไรอีกนะครับผมที่มันแปลกๆนะที่เขาไม่ทำกันนะครับผมว่ามีเมนูอะไรต่อไปนะฮะทดลองทำกินกันไปนะกินกันตายทุกคนนะโอเคขอทุกคนเจริญอาหารครับผมไปสวัสดีครับ ไปแล้วครับ